วอนเกิดนะครับ
ถ่ายให้เขาหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ดูขาว
วิ่งกับเมีย ต้องดูเมียด้วยวันนี้วันครอบครัว จ๋า
เนี่ยอยากแต่งแฟนซีเนี่ยแต่มันไม่มีประกวด
อยากอยากแต่งแฟนซีแต่ลืมไปพรุ่งนี้ต้องทำงาน
เร็วมาก
เจ๊สงสัยหนูจะไม่ได้ถ่าย
เจ๊ก็ว่างอยู่
อะไรนะ ไปยืนคู่เลย ตีคู่เลย
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ครับท่านธีรวัฒน์พุทธกุลมอบรางวัล
ก็พอดูเวลาแล้วมันไม่ทันก็เดินไปตามผมครับเดินกี่มี เดินมาคู่กัน ไปมีไปเดินด้วย อันนี้สี่
ขอเชิญนักกีฬา
ไปเร็วๆเจ๊พร้อม
ที่หนึ่งครับคุณธวัชชัยหอนาครับจากอินเตอร์เดลแล้วก็ที่นะครับคุณ
เดินเข้าไปว่ะ เดินเข้าไปแล้วหันมาทางนี้เร็ว เข้าไปเร็ว
ไทยกับวิ่งสอง คุณพิพัฒน์ขัตติยะขันนานะครับ บีเวอร์รันนิ่งครับและคุณณัฐพงศ์วันเกิดครับจากตำรวจพัฒนาห้าครับ เชิญเลยครับ
ไปเจ๊มา
มาเจ๊มั่งเหรอ
เฮ้ยถือเอาถ่ายรูปมา
ให้ซ้อหรือเปล่า
ที่สองครับคุณพงศ์สิริอุทุมทองครับ
อยากอยากสู้คนเดียว เป็นเร็วถ่ายเจ๊
หนึ่งสอง
คนแรกของเราครับ
แต่เจ๊บอกตอนเขาสายเจ๊ก็ได้ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ที่สองอยู่
ถ่ายจะผักปู
คุณ
ที่รถไฟ รถไฟ
คุณพงศ์สิริอุทุมทองครับ
ถ่ายรูปให้เขา
ฟ้ากู้แถวไทยหรือเปล่าครับ